ย้ายมาใหม่เหรอ
ครับมาอยู่ข้างบ้านนี้เองครับ
ย้ายมาคนเดียวนะ
เปล่าครับช่วยกันย้ายหลายคนเลยครับย้ายคนเดียวผมขนไม่ไหวจริงๆของเยอะมาก
อ๋อคนตีนนะมึงเนี่ย
โปรตีนเหรอครับคุณโปเล่นเวทด้วยเหรอครับทานยี่ห้ออะไรอยู่ครับเนี่ย
หูไม่ดีหรือมึงอยากมีเรื่องเหรอวะ
มีเรื่องสิครับคุณโปชอบดูหนังเหมือนกันเหรอครับผมมีหลายเรื่องนะครับคุณโปชอบดูแนวไหนครับ
เอาช่างมันเถอะมึงจะไปไหนก็ไปไป
เฮ้ยเพื่อนอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นสิสวัสดีครับผมชื่อซิวครับขอดูไข่หน่อยครับ
ได้สิครับเดี๋ยวผมไปหยิบในตู้เย็นมาให้ดูรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับผมขอดูฮัมของคุณนะครับ
เออ คุณหมีเป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง
เป็นไรใครเป็นไร
เห็นวันนั้นเพ้อถึงนางฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
อ๋อไม่ได้เป็นไรครับวันนั้นผมเมาเฉยๆครับ
อ๋อไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับอันนี้ผมซื้อของมาฝากครับ
<laughs> จริงเหรอโอ้ยไม่น่าลำบากเลยครับซื้อของซื้อของมาฝากด้วยใจดีจังมีอะไรช่วยเหลือก็บอกได้นะครับเออคุณจ๋อยผมขอยืมตังค์หน่อยสิ
ได้สิครับนี่ครับ
เอาแล้ว
พี่จอยทำอะไรอยู่คะ
อ้าวคุณสีผมจัดข้าวของให้เข้าที่เข้าทางอยู่ครับ
หิวเปล่าเอานมมาฝากชอบไหม
ขอบคุณมากเลยครับผมชอบกินนมแม่ใจดีจังเลยนะครับ
เหรอเหรอแต่เราชอบกินกล้วยนะ
อ๋อครับดีครับมีประโยชน์ครับ
นี่ขนเองจัดเองเลยเหรอคะ
ครับผมขนอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับ
ขนเยอะไหม
ขนเยอะสิครับของเยอะนะครับเนี่ย
ขนเยอะไม่ดีนะมันอับมานี่ถอดกางเกงสิเดี๋ยวเล็มให้
อ๋อเออ
เอาถอดเร็วสิคะพี่เร็วมันอับ
<laughs>
ขอโทษนะครับคุณจอยเอ่อผมขอยืมตังค์อีกได้ไหมครับ
อ๋อได้สิครับนี่ครับคุณหมี
โดนกู
เฮ้ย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 อะไรวะมึงหยุดอีกแล้วนะไอ้เหี้ยเป็นส้นตีนอะไรอีก
กูอยากหยุดเฉยๆ
อ้าวคราวนี้มึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยว่างั้นไอ้สัตว์
เออไม่มีเหตุผลอะไรหรอกแค่กูอยากหยุดเฉยๆ
คนอื่นเขาเดือดร้อนมึงเห็นไหมเนี่ยแม่มึงไม่สั่งไม่สอนหรือไง
ใช่แม่กูไม่ได้สั่งไม่ได้สอน
โอ้ยไอ้ควายด่าขนาดนี้ยังไม่รู้สึกอีกโอ้โหกูละสงสารแม่มึงจริงๆที่คลอดมึงออกมาเนี่ยน่าเอาอีเท่ายัดปาก
บอยมึงฟังกูนะกูมีความจริงอะไรจะบอกมึงอย่างหนึ่ง
อะไรของมึง
แม่มึงอะ
ทำไมแม่กูทำไม
ก็แม่เดียวกับกูเนี่ยแหละ
คุณจอยครับเออผมขอเพิ่มอีกสักสองร้อยได้ไหมครับ
ได้ครับคุณหมีอ่านี่ครับ
หิวเมื่อไรก็แวะมา
ครูมีตังค์เท่าไหร่อ่ะจะไปจีบอีจอยอ่ะ
ขามคัน
โอ้ยสามพันนี่ได้รอบเดียวเองให้เจ้สอนก่อนเปล่าคิดพันห้าพอ
ขอนก็ใคร
ก็สอนอย่างว่าไง
ขึ้นคูขึ้นคู
น้องครูอยากเรียนหนังสือกับคุณครูเหรอ
ใช่ขึ้นครูเอาไหม
ขึ้นไปหาครูพี่เด็กสิ ครูพี่เด็กใจดีสอนให้ฟรีไม่เสียตังค์
ขึ้นเกขึ้นเก
ฮะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆกำลังจะไปส่งการบ้านพอดีเลย ไปด้วยกันไหม
พาเจ้ไปดูหน้ามันหน่อยเด้ตัดราคาเหรอฮะไม่รู้จักแม่ซะแล้ว
ใครใครขึ้นครูขึ้นครู
โปไปไหนอะเพื่อน
กูจะไปปากซอยไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน
ฝากซื้อด้วยดิเพื่อนเอาเล็กแห้งปรุงมาเลยใส่น้ำตาลเยอะๆนะ
อ่ะแหมไวเลยนะขี้เกียจจริงๆมึงเนี่ย
น่านะฝากซื้อหน่อยดิเพื่อน
เออเออเดี๋ยวซื้อมาให้
โปไปไหนอะเพื่อน
ก็ไปแกะเตี๋ยวกินไง
เฮ้ยเออฝากกินด้วยดิเพื่อนเราขี้เกียจลุกไปกินน่ะ
ฮะมึงบ้าปะเนี่ยไอหมีมันฝากกินกันได้ที่ไหนเลยไอ้บ้า
เออน่าฝากหน่อยช่วยกินแทนเราหน่อยเดี๋ยวเราว่างแล้วเราไปกินคืนให้
เอามึงจะบ้าหรือไงล่ะสมองสมองไปหมดแล้วมึงเนี่ยหึ
โปทำอะไรอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ขี้ไงสัตว์เข้าห้องน้ำมาแดกข้าวมั้ง
ใกล้เสร็จยัง
ยังเว้ยอีกนาน
เฮ้ยงั้นเราฝากขี้ด้วยดิเพื่อน
ฮะ
เอ้ยฝากหน่อยเราปวดท้องไม่ไหวแล้ว
มึงจะบ้ากันไปใหญ่แล้วใครเขาฝากขี้กันไอ้เหี้ย
เอ้าก็ห้องน้ำมันมีอยู่ห้องเดียวอะไหนๆนายก็เข้าไปแล้วนายขี้ให้เราหน่อยดิฝากหน่อยฝากหน่อยอย่าใจแคบต้องเลยนะเพื่อน
เอากูผิดซะงั้นได้ไอสัตว์มาปล่อยผ่านตูดกูไปเลยมึงพร้อมนะเดี๋ยวกูขี้เผื่อให้
ได้เลยเพื่อนพร้อม
เอานะหนึ่งสองสาม
เออ
ทำไมมาปล่อยตรงนี้ล่ะพี่หมี โอ๊ยจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยมาปล่อยกลางบ้านแบบเนี้ย
อ่ายังไม่หมดนะเพื่อนเหลืออีกชุดหนึ่ง
โอ๊ยพี่สีคอหยุด
เออมา
โอ้ยเหม็นมากพี่สีเหม็น
ไม่เป็นไรน้องสีเดี๋ยวน้องเด็กเขามาจัดการให้เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้
โอ๊ยอะไรเนี่ยพอพออยู่ไม่ได้ละบ้านเนี้ย
ยังไม่หมดนะเพื่อนยังไม่หมด
โอ๊ย
ดีเจภูมิเมนูยิ่งกินยิ่งผอมกับอาหารสุดคลีนลีนสุดตรงอาหารสำหรับคนรักสุขภาพและอยากผอมกับการลดน้ำหนักที่เป็นธรรมชาติอาหารลดน้ำหนักที่อร่อยที่สุดซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตของคุณทุกกล่องให้พลังงานเพียงสามร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่กับปริมาณเยอะจุใจแบบจัดเต็มสารอาหารครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการรสชาติอร่อยจัดจ้านเมนูหลากหลายส่งตรงถึงบ้าน minimum order หนึ่งพัน บาทสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เจ ภูมิเมนู ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี เจ ภูมิเมนู หรือที่แอปพลิเคชัน ดี เจ ภูมิเมนู ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน App Store และ Google Play Store
Also Production.